สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดเขนงใส่หมูนะคะ วันนี้เราจะหมักหมูนะคะ ก่อนนำไปผัด เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้เนื้อหมูที่เป็นส่วนของเนื้อหมูติดมันนะคะนำมาหั่นบางนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ จากนั้นทบซ้อนกันแล้วก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนการหมักหมูจะใช้ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม เป้งข้าวโพด น้ำเปล่านิดนึง และคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครมีเวลาสามารถหมักข้ามคืน หรือ 1 ชั่วโมงได้นะคะ แต่วันนี้หมักแค่ 20 นาทีค่ะ มาเริ่มการผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ จากนั้นนำหมูลงไปค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งให้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เริ่มเกรียมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่เขนงผักลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยพริกไทย รสดี ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ หรือว่าปรุงตามที่เราชอบได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ